กราบสบายดีทุกคน มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องสาวเงินบ้านนาอีกแล้วเนาะ มื้อนี้สาวเงินสิพาพี่พาน้องทุกคนไปบุป่าบุหลอนเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปหาเห็ดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง ฮับเบิ่งฮับชมนำกันเลยเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด สิได้หรือบ่เนาะมื้อนี้ สาวเงินก็มากับหมาน้อยตัวหนึ่งเนาะพี่น้อง อันนี้แหละหมาน้อยของเฮา ตอนนี้ก็มาพ้อเห็ดเผาะเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ สิเอากันเลย เห็ดเผาะไอ้นี่พี่น้อง ไอ้ออกหลายช่วงนี้เนาะ เสียดายเด้อบ่มื้อนี้ นี่ก็บรรยากาศยามเช้าๆ เนาะพี่น้อง ตื่นมาหาเห็ดแต่เช้าเนาะ นี่เนาะพี่น้อง จุ่มนี่กันเนาะ เอามาใส่คุ อันนี้ก็แม่นนะพี่น้อง เห็ดเผาะสองดอกเนาะตัวนี้ ไปหาต่อนำกันเลยนะพี่น้อง นี่ก็เป็นดินแห่เนาะ ในป่าในดอน ดอนนาสาวเงินเองนี่แหละ อันนี้ก็สิเป็นเห็ดแหย่เนาะพี่น้อง บางคนก็ว่าขมเนาะ แต่ว่าถ้าเราเอาตีนออกนี่มันก็สิบ่ขมเนาะพี่น้อง ไปส่ำนี้เลยพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ยังได้บ่หลายเนาะ นี่เห็ดหยังนะพี่น้อง เอิ้นเห็ดหำพานเนาะพี่น้อง แต่ว่าเฮาแกงบ่เป็นดอกเนาะ เห็ดนี่ ตอนนี้ก็มาพ้อเห็ดเผาะอีกแล้วเนาะพี่น้อง เหลือบ่หลายดอกเนาะ สองดอกสามดอกเนาะพี่น้อง นี่เนาะดอกนี่ อันนี้ดอกเฒ่าแต่ปีกายนี่เนาะพี่น้อง ดอกเฒ่าออกแต่โดนเลยแหละ บุกต่อเลยบัดนี้ ย่างไปตามป่าตามดอนก็เปียกเนาะพี่น้อง เพราะว่าฝนตก เมื่อคืนนี้ฝนตก มีบ่น้อเห็ด หายากเนาะพี่น้องเห็ดกะ ว่ามันเป็นดอนน้อยเนาะ ดอนบ่ใหญ่คนหากันหลาย แต่เก่านี่เห็ดละโงกก็เป็นหมู่เป็นหมู่เนาะ ยังบ่ได้พี่น้องเอ้ยหาเห็ดก็ได้ นี่เนาะ ไอ้ตัวนี้เด้อ ออกมาก่อน สิโค้งกับทางใหม่เนาะบัดนี้สิออกมาข้างเดินก่อน เดี๋ยวสิเลาะไปทางนี้เนาะพี่น้องบัดนี้ คอยหาเนาะแต่ว่าหาไปไว้นี่บ่ค่อยเห็นเนาะพี่น้องเห็ดเพาะเพราะว่าหลอกน้อย สิคอยหาเนาะ คอยย่างไปเนี่ย หาเป็นแปลนแบบนี้เนาะพี่น้อง ปลาหกได้เราก็จะบ่เห็นเห็ดเพาะเนาะ นี่ก็ปลาผักติ้วเนาะพี่น้อง งามงาม เลาะไปเรื่อยยังบ่พอเนาะพี่น้อง เพราะว่าคนหาหลายเนาะมีแต่บ่อนเพาะคนเอา ดอนหน้าบ่ใหญ่เนาะ มีแต่บ่อนห้อยคนเอา ตอนนี้คนหาแซวๆอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่เสียงปากเนาะ ย่างมาจนเมื่อยยังบ่เห็นเห็ดพี่น้องเอ้ย สาดว่าอึดเนาะหายังอยู่ในกินนี่ก็ได้ นี่ก็บอนคนเอาเนาะพี่น้อง มีแต่คนเอา มีแต่บอนเขาเจ้าเอาแล้วเนาะเขามาหา เอาก็มาพ้ออีกแล้วนะพี่น้อง ดอกหนึ่ง นี่เนาะ หายากพี่น้องเอ้ย ในดอกนี้เนาะ มาหน่อยมานำเปียกเบิดกระโตเพิ่น อินเมือไป ถ้าฝนตกเราก็สิหาง่ายแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง ฝนตกเราสิเห็นไวเนาะ คอยหาไปแหละ สามดอกเนาะพี่น้อง หาอยู่หากินก็เริ่มยากไปเลยเนาะ คนหาหลายเนาะพี่น้อง ก็หาบ่ได้ปานใด สิ่งธรรมชาติก็เริ่มหายากแล้วตอนนี้ เลาะมาทางนี้ต่อเนาะทุกคน ฝนก็เริ่มยิมยับยิมยับมาอีกแล้วเนาะ ตอนนี้สาวเงินก็ย่างมาฮอดหนทางแล้วเนาะพ่อพี่น้อง นี่คือทางเที่ยวบ้านโคกบ่าวายหาบ้านโคกใหญ่เนาะพี่น้องอันเนาะ สุดดอนนาสาวเงินเลยพี่น้อง สุดป่านาสาวเงินเลยเนาะ สาวเงินก็สิกลับไปทางเก่าพุ้นแหละบัดนี้ กลับไปทางเมืองเถียงพุ้นแหละ สิเลาะเมือเนาะบัดนี้ นี่คือหมาสาวเงินนะพี่น้อง หมาน้อยมานำ โตเปียกเบิดเนาะ อันนี้คือในป่านาสาวเงินเนาะพี่น้อง ข้างนั่นก็สิเป็นนาคนอื่นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิกลับมาทางเก่าพุ้นแหละ ไปเลย ติ้น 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 ไปเด้อ เมือเด้อ เมือเด้อ นี่หมาน้อยเนาะพี่น้อง ก็โตเปียกเบิด สาวเงินสิเลาะเข้าทางเก่าพี้แหละ สิเลาะเมือเนาะ บัดนี้เห็ดก็บ่ได้เนาะพี่น้อง นี่แหละเห็ดกะ ไปเมือ นี่ก็พ้ออีกดอกหนึ่งเนาะทุกคน เน่าซ้ำเนาะดอกนี้ หาต่ออีกเนาะพี่น้อง ฝนก็เริ่มตกมาเรื่อย ยิบยับยิบยับมาอยู่เนาะ ค่อยหาไปเนี่ยเนาะพี่น้อง พู้นแหละเถียงนาสาวเงิน ค่อยเห็นพู้นแหละ ตอนนี้สาวเงินก็เลาะมา ออกมาฮอดเดิ่นเนี่ยเนาะพี่น้อง เดิ่นแคมป่าเนี่ยเนาะ เนาะพี่น้อง สาวเงินก็ได้มาพ้อเห็ดอีกแล้ว เห็ดเผาะเนาะทุกคน นี่ก็ได้บ่หลายดอก คนหาหลายเนาะ มีแต่เสียงปากคนอยู่เทิงโคกก็ได้ ได้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้อง สิหาเลาะตามแคมเดิ่นแหละ เนาะ ดอกหนึ่ง ฝนตกเนาะ เฮาก็สิหาง่ายแน่ ตอนนี้ก็พ้ออีกแล้วเนาะพี่น้อง เห็นสองสามดอกเนาะ นะพี่น้อง นี่ก็สองดอก เห็นคนเขาหาหลายเนาะบางคนว่าไล่ข้างนั้นเลยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าบ่แม่นนาสาวเงินเนาะนาคนอื่นแต่สาวเงินก็สิบ่ได้ไปดอกเพราะว่าตอนนี้มันก็สวยแล้วเนาะสาวเงินก็ เริ่มอยากเข้าได้แหละ ฝ่ายนี่ก็สิเป็นดอนนาสาวเงินเนาะพี่น้อง ไปข้างนั้นแหละดอนนาสาวเงิน แต่ว่าข้างนี่นะ สิเป็นนาคนอื่นเนาะ หน้าบ้านโคกปวายพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านโคกหน่อยเนาะ นี่ทุ่งนาของเพิ่นนั่นก็หน้าสาวเงินข้างนั้นเพิ่นแหละ เฮ็ดของสาวเงินก็ได้บ่หลายเนาะพ่อพี่น้องนี่แหละ ว่าได้แกงในหนึ่งเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็สวยเลยเนาะ ยังอยู่ในกินก็อึดอยากพี่น้องเอ้ยหาแนวอยู่ในกินก็ยากเนาะ ชีวิตของสาวเงินก็มีแต่แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยมีแต่อยู่ให้อยู่หน้าหาแนวอยู่ในกินเลี้ยงงัวเลี้ยงควายไปแบบนี้เนาะ โอเคเนาะเพื่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้สาวเงินขอตัวลาไปแล้วเนาะเพื่อนพี่น้องสิเมื่อแกงเฮ็ดกินกันเนาะบัดนี้สบายดี